สวัสดีปีใหม่ค่ะอาจารย์ก้อยและอาจารย์พงศกรก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเงินทองไหลมาเทมาปราศจากโรคภัยทั้งหลายทั้งปวงค่ะ
สวัสดีครับ ทำการสิ่งใดมีความเจริญก้าวหน้านะครับมีโชคมีลาภกันทุกท่านเราต้องบอกโชคลาภด้วยอาจารย์ก้อยพระนะครับเพราะว่าเทปเรามีแต่เลขโชคเลขลาภทั้งนั้นเลยนะครับ คำว่าโชคลาภไม่ใช่เรื่องเสี่ยงโชคนะครับทำการค้าก็มีกำไรดีติดต่ออะไรก็มีคนช่วยเหลือเรื่องการเงินการงานสำเร็จทั้งหมดเลยคิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จดังปรารถนานะครับอยากไปไหนมาไหนก็ให้มีความสุขนะฮะให้พ้นจากอุบัติเหตุเพศภัยนะครับขอให้มีความเจริญทุกอย่างเลยทำก็ให้ได้คิดอะไรได้ดังแก้วสารพัดนึกนะครับตลอดทั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันไปเลย
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะพบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับผมอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตเลยอาจารย์พงศกรหมอดูใบไม้พลังจิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะกลับมาพบกันอีกครั้งกับเลขนำโชคลาวพัฒนาค่ะงวดประจำวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้มีดาวอะไรมาฝากกันบ้างไปตามดูได้เลยครับ
ค่ะกลับมาดูรอบที่แล้วก่อนนะคะกลุ่มดาวเจ็ดดวงที่อาจารย์พงศกรให้ไว้นะคะมี สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ห้า ค่ะ
ครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้นะครับ สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด สอง ห้า มันไปตรงกับเลิกร่างก็คือ ศูนย์ แปด นะครับก็เฮงปังดังปุริเย่ในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนะครับอาจารย์ก็กองเอามาเหลือดาวเด่นดาวเด่นให้อะไรไว้ครับที่เอาไปรูดห้ากับสี่มาหนึ่งตัว
ค่ะ
เข้าเลขห้าตัวเดียวนะครับในเลขบนนะครับมันออกห้าเก้าในผังเจ็ดดวงไม่มีเก้าเสียดายมากนะครับเอาโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันในรอบใหม่ดีกว่านะครับงวดวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าซึ่งตรงกับวันศุกร์และแปดค่ำนะครับวันพระนะครับเดือนยี่ปีขานนะครับวันนี้มีกลุ่มดาวทั้งหมดเจ็ดดวงดังต่อไปนี้นะครับ จากการคำนวณดวงดาวทางดาราศาสตร์โหราศาสตร์และระบบนาซาจุดพิกัดเคลื่อนย้ายดวงดาวที่ประเทศลาวณกองสลากลาวหมุนณเวลานั้นนะครับมีกลุ่มดาวทั้งหมดเจ็ดดวงดังต่อไปนี้ครับ ดวงที่หนึ่งคือดาวพระเกต
เลขเก้าค่ะ
ดาวพระจันทร์
เลขสองค่ะ
ดาวพระศุกร์
เลขหกค่ะ
ดาวมฤตยู
เลขศูนย์ค่ะ
ดาวพระอังคาร
เลขสามค่ะ
ดาวพระเสาร์
เลขเจ็ดค่ะ
และดาวพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
ครับดูผังประกอบนะครับ เก้า สอง หก ศูนย์ สาม เจ็ด ห้า ในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้เดี๋ยวมาจับคู่ดาวทุกคู่ก่อนนะครับอาจารย์ก้อยครับจับคู่ดาวเลยครับ เริ่มตั้งแต่ดาวเกตเลขเก้าครับ
ค่ะ ค่ะเลขเก้าจับคู่ได้เป็นเก้าสอง เก้าหก เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าเจ็ด และเก้าห้าค่ะ
ครับ
เลขสองนะคะ จับคู่ได้เป็น สองหก สองศูนย์ สองสาม สองเจ็ด และ สองห้า ค่ะ เลขหกค่ะ จับคู่ได้เป็น หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด และ หกห้า ค่ะ เลขศูนย์ค่ะ จับคู่ได้เป็น ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ค่ะ เลขสาม จับคู่ได้เป็น สามเจ็ด สามห้า คู่สุดท้ายคือ เจ็ดห้า ค่ะ
จับอย่างนี้ได้ทุกคู่นะครับเมื่อจับทุกคู่แล้วเดี๋ยวเรามาดูดาวที่แก่องศาและอ่อนองศากันนะครับในกลุ่มดาวเจ็ดดวงนี้มีดาวแก่องศาทั้งหมดสามดวงครับดวงที่หนึ่งคือดาวเสาร์ครับ
เลขเจ็ดค่ะ
ยี่สิบสององศาห้าสิบสามลิบดาดาวโดนพิษสุนัขนะครับโดนระหว่างลูกพิษแต่ดาวทำการเสิร์ชคือเดินไหวนะครับดวงที่สองคือดาวศุกร์ครับ
เลขหกค่ะ
ยี่สิบแปดองศาสิบสามลิบดานะครับโดได้วรโคตนวาง นะครับดวงสุดท้ายนะครับที่แก่องศาได้แก่ดาวมฤตยูครับ
เลขศูนย์ค่ะ
ครับยี่สิบเก้าองศาสามสิบหกลิบดาดาวทำการพักนะครับได้โจโรเลิกด้วยนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูในฝั่งอ่อนองศาอ่อนองศางวดนี้มีดวงเดียวนะครับนั่นคือดาวพฤหัสบดี เลขห้านะครับได้เจ็ดองศายี่สิบเจ็ดลิบดาดาวได้ราชาฤกษ์นะครับโดนพิษ ระวังลูกพิษนะครับพิษนาคด้วยนะครับ อ่ะรู้ดาวอ่อนองศาและแก่องศาไปแล้วนะครับซึ่งเราไม่ได้พูดกันหลายงวดแล้วนะครับก็มากลับมาพูดกันนิดนึงนะครับดาวแก่องศานี่เป็นจุดมุมมองที่ดีเลยทีเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากองดาวเด่นดีกว่านะครับเมื่อกี้อาจารย์ก้อยจับคู่ดาวไปหมดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
จับคู่ดาวแล้วเราก็มากองดาวเด่นนะครับดาวเด่นในกลุ่มในกลุ่มเจ็ดดวงนี้แหละที่เราต้องดึงออกมานะครับถ้าอาจารย์ดึงไม่พลาดคุณจะเฮงปังดังปุริเย่รอบนี้ดูแล้วมีสองดวงดังต่อไปนี้ครับดวงที่หนึ่งคือดาวศุกร์
เลขหกค่ะ
และพฤหัสบดี
เลขห้าค่ะ
ครับหกกับห้าอย่างน้อยต้องมาหนึ่งตัว ถ้าหกมาอาจารย์ก้อย
ถ้าหกมาจับคู่ได้เป็น หกเก้า หกสอง หกศูนย์ หกสาม หกเจ็ด และ หกห้า ค่ะ
ครับถ้าห้ามา
ถ้าห้ามาจับคู่ได้เป็น ห้าเจ็ด ห้าสาม ห้าศูนย์ ห้าหก ห้าสอง และ ห้าเก้า ค่ะ
ครับ ลองดูนะครับท่านก็เลือกเอาห้ากับหกอย่างน้อยมาหนึ่งตัวเดี๋ยวมาทำการเจาะดาวนะครับถ้าดาวดาวเจาะนี่ดาวศุกร์เลขหกมานี่จะมีดาวอะไรมาบ้างหกศูนย์ หกสองและหกห้าครับ ถ้าดาวห้ามาจะมีห้าเก้า ห้าศูนย์และห้าหกครับ เอาไว้เป็นแนวทางขอให้ท่านเฮงปังดังปุริเย่ครับ
ค่ะ ท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะคะ กดติดตามแล้วกดกระดิ่งจะขึ้นคำว่าทั้งหมด กดทั้งหมดอีกครั้งค่ะ ท่านจะไม่พลาดทุกคลิปนะคะ ที่ได้อัดออกไป วันนี้เราสองคนลาไปก่อน ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรง มีโชคลาภกันทั่วหน้านะคะ สวัสดีค่ะ